มาดูหัวข้อถัดไปครับ อันนี้รู้สึกว่าจะร้อนขึ้นมาเพราะว่าคนที่ออกมาให้สัมภาษณ์เนี่ยเป็นอดีตแกนนำกปปส.และปัจจุบันเขาเป็นรัฐมนตรี นั่นก็คือคุณบีพุทธิพงศ์ปุณกันรัฐมนตรีว่าการกระทรวงดิจิทัลเพื่อเศรษฐกิจและสังคม หรือว่า DES นะ เรามาในหัวข้อที่ว่าสอนรุ่นน้องชุมนุมมีแต่ขึ้นโรงพัก ไม่ยอมแน่ละเมิดสถาบัน คุณบีเนี่ยเป็นนักการเมืองที่ได้ดิบได้ดีนะฮะหลังจากการชุมนุมกปปส.และเข้ามาเป็นแกนหนึ่งในแกนนำของพรรคพลังประชารัฐ ก็ เป็นรัฐมนตรีอย่างที่ผมนำเรียนไป คุณบีบอกว่าความคิดเห็นที่แตกต่างในทางการเมืองเป็นเรื่องปกติที่มีมาโดยตลอดสิ่งหนึ่งที่จะเรียนก็คือการใช้โอกาสในการสื่อสารในส่วนของโซเชียลมีเดียตนอยากจะให้ระมัดระวังเพราะได้ติดตามอย่างใกล้ชิด บางข้อมูลเป็นข้อมูลที่บิดเบือนความจริง ทำให้ยืนยันว่าความเห็นต่างเป็นสิ่งปกติในทางระบอบประชาธิปไตยแต่ต้องระมัดระวังการละเมิดสิทธิ์คนอื่นและสถาบันหลักของประเทศถ้าเป็นแบบนี้ไม่ว่าใครก็คงจะยอมไม่ได้ คุณพุทธิพงศ์บอกต่อนะฮะว่าผู้สื่อข่าวถามว่ากังวลว่าทั้งสองม็อบจะเผชิญหน้ากันหรือไม่ ตนคิดว่าเป็นไปได้น้อยเพราะทั้งสองฝั่งก็มีแนวคิดเป็นของตนเองทุกคนแสดงความเห็นต่างทางกฎหมายและรัฐธรรมนูญแต่ว่าการปะทะกันไม่ได้ก่อให้เกิดประโยชน์อะไรเลยในอดีตที่ผ่านมาหลายยุคหลายสมัยการปะทะกันทำให้เกิดความเสียหายและสูญเสียคิดว่าเราควรแสดงออกแบบคนรุ่นใหม่โดยใช้เหตุและผลทั้งการใช้ผ่านโซเชียลมีเดียหรือการแสดงออกผ่านการชุมนุมโดยตนพยายามติดตามดูว่าถ้าไม่ผิดกฎหมายไม่ไปละเมิดหรือว่าก้าวล่วงสถาบันหลักก็ไม่เป็นอะไรแต่ถ้าไปละเมิดยืนยันว่าจะดำเนินคดีอย่างแน่นอนเมื่อถามว่าแกนนำม็อบที่สนับสนุนรัฐบาลถูกเชื่อมโยงว่าเคยเคลื่อนไหวกับกปปส.มาก่อนนายพุทธิพงศ์ก็บอกนะครับว่าตนคิดว่าเรื่องนี้อธิบายยากเพราะเวลาเราไปอยู่ในที่ที่มีคนเยอะๆเราไม่ได้รู้จักกันทุกคนบางคนอาจจะเดินอยู่ข้างหลัง ตนเห็นแล้วที่มีการนำภาพออกมาเปิดเผยและยืนยันว่าโอกาสที่จะรู้จักกันมีน้อยมากและบางทีก็ไม่รู้จักกันทั้งนี้ต้องไปตรวจสอบว่ามีความเกี่ยวพันหรือว่าเชื่อมโยงอะไรกันหรือไม่ปัจจุบันนักสืบออนไลน์ก็ติดตามกันเยอะแยะอยู่แล้ววันนี้ต้องให้ความเป็นธรรมอีกอย่างก็คือเมื่อเวลาผ่านไปคนก็เปลี่ยนไปสนับสนุนใครก็ได้เพราะเป็นสิทธิ์ของทุกคนวันนี้เขาอาจจะอยู่กับเราแต่พรุ่งนี้เขาอาจจะไปสนับสนุนอีกฝ่ายโดยที่ไม่ได้เกี่ยวข้องอะไรกับเราเลยก็เป็นไปได้ไม่ได้เกี่ยวว่าจะต้องถูกมัดว่าต้องอยู่กับฝ่ายไหนอยากให้ดูพฤติกรรมมากกว่าหากเป็นพฤติกรรมที่ผิดหรือคิดร้ายต่อบ้านเมืองแบบนั้นเป็นเรื่องที่น่ากังวลยืนยันว่าส่วนตัวไม่รู้จักจริงๆยังนึกไม่ออกว่าเขาเป็นใครชื่ออะไรด้วยซ้ำเมื่อถามว่าในฐานะที่เคยเคลื่อนไหวในนามกปปส.
วันนี้กปปส.ยังคงอยู่หรือไม่คุณพุทธิพงศ์ก็บอกนะครับว่ากปปส.ก็ยังไม่ได้หมดไปเป็นความทรงจำของการต่อสู้ครั้งหนึ่งในอดีตเมื่อ 7-8 ปีที่แล้ววันนี้เราเป็นเพื่อนกันอุดมการณ์ยังคงมีอยู่หากถามว่าจะมีการรวบรวมหรือว่าจัดตั้งเพื่อต่อต้านหรือว่าชนกับใครตนเชื่อว่าไม่มีและในวันนี้ยังไม่ได้คุยกับใครเมื่อถามว่าหากมีเรื่องที่ไม่ถูกต้องเกิดขึ้นกปปส.พร้อมที่จะออกมาหรือเปล่าคุณบีก็บอกนะครับว่าตนคิดว่าเรื่องนี้อยู่ในความรู้สึกของทุกคนหากมีอะไรที่ไม่ถูกต้องเกิดขึ้นก็คงจะมีคนออกมาเสมอ ไม่ว่าจะมาจากฝ่ายไหนตนเป็นคนหนึ่งที่เคยออกมาเคลื่อนไหวอยากจะเตือนไปถึงน้องๆว่าคุณผู้ชมครับอยากจะเตือนไปถึงน้องๆว่าการออกมาชุมนุมมีทั้งข้อดีและข้อเสียข้อเสียก็คือเกิดการสูญเสียเกิดขึ้น หากจะทำอะไรก็ตัดสินใจให้ดีและอยู่ในกรอบของกฎหมายและหลังจากการชุมนุมทุกครั้งจะมีการดำเนินคดีขึ้นโรงขึ้นศาลไม่ว่าจะผิดหรือถูกต้องใช้เวลานานมากกว่าทุกอย่างจะคลี่คลายตนคิดว่าเป็นเรื่องสำคัญอยากให้น้องๆทุกคนที่ออกมาได้ระมัดระวังนอกจากนี้ยังเสียเวลาและเสียโอกาส จริงๆรัฐมนตรีบีพูดเนี่ยนะฮะก็มีหลายประเด็น ผมจับเอา2ประเด็นสำคัญแล้วกันที่จะสรุปให้คุณผู้ชมทราบ คือบอกว่า ถ้าละเมิดสถาบันไม่ยอมแน่ และนักข่าวพูดถึงขนาดที่ว่าแล้วกปปส.มีโอกาสจะกลับมาหรือเปล่าถ้าเป็นแบบนั้นเนี่ย คุณบีก็พูดชัดว่ามีโอกาสนะครับ ตามคำพูดที่พูดเนี่ยมีโอกาส นอกจากนั้นก็มีประเด็นของการตีความว่าเอ๊ะเป็นการสอนหรือว่าเป็นการขู่นักศึกษาว่าถ้ามาชุมนุมสิ่งที่จะต้องเจอก็คือการขึ้นโรงขึ้นศาลต่อให้การชุมนุมจบไม่รู้ล่ะฝ่ายไหนถูกฝ่ายไหนผิดก็ต้องขึ้นโรงขึ้นศาลเสียโอกาส กว่าสถานการณ์จะคลี่คลายก็ต้องใช้เวลา ก็แล้วแต่จะตีความมานะครับแต่ในโลกของความเป็นจริงเราก็เห็นมาอยู่แล้วว่าตั้งแต่พันธมิตรนะตั้งแต่เสื้อแดงหรือกปปส.แกนนำ หลายคนเลยนะครับ
ติดต่อลงโฆษณาได้ที่ 0880900800 เพื่อติดตามข่าวสารที่นี่ก่อนใคร กด Subscribe กดเลย กดสิคะ กดเลยค่ะ